มาจ้า มื้อนี้วันสิพามารีวิวชั้นวางของสี่ชั้น สั่งตั้งแต่ เขาเอิ้นว่าเอฟตั้งแต่ 12 12 เพิ่งมาฮอดพี่น้องเอ๋ย มา เฮาจะมาแกะ เริ่มแกะเลย เริ่มแกะกันเลย จวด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  เฮาเริ่มแกะเริ่มประกอบ เพราะว่าสั่งมาสองอัน จะตกอยู่บ่แพงเลย พอช็อปพอสั่งอยู่นะจ๊ะ มาส่งฮอดหน้าบ้านเลย เฮาก็มาประกอบเอานั่นเอง แพ็คมาอย่างดี ห่อหุ้มมาอย่างดี บ่แตกบ่หักเลยจ้า รถขนส่งก็บริการดีจ้า มาส่งบ่อยู่ก็วนมาส่งใหม่อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้า มา เราจะมารีวิวกล่องแรกเลย กล่องแรกก็เอาตามเจ้าของถนัดเลยเนาะ กล่องก็วางไว้แล้วก็รีวิว เตะเข้าไป ย้านบ่เบิ่ง ย้านบ่เห็นเนาะ ยกขึ้นให้เบิ่งเลย ยกขึ้นให้เบิ่งแล้วก็แกะ แกะออก แกะช้าแหน่ ปึ๊บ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  อยู่ผู้เดียวก็แนม แนมเบิ่งนำ แนมเบิ่งนำ ย้านลูกค้าเข้าร้านน่ะนะ รีวิวไปนำ เบิ่งลูกค้าไปนำ เงียบคักร้านนวด มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนวดแก้ปวดเมื่อยจักหน่อย ปีใหม่แล้วเด้อ มาเด้อ มาเด้อ สี่แยกบ้านนาเมือง ข้างๆ ปั๊มบางจากนี่จ้า มา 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 จะรีวิวให้เบิ่งในติ๊กต็อกของเฮานี่แหละ มา จวดเลย ตัด จึด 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 สี่ชั้น ทั้งหมดนี่ก็คือ 708 บาท ตกอันละ 350 แม่นบ่ 354 บาท ประมาณนี้เนาะ นี่เขาก็แยกมาให้เป็นแผ่นเลย เตรียมประกอบเลย ไม้บ่แตกบ่หักบ่บุบสลาย เป็นร่องตามที่เขาขีดไว้นะจ๊ะ ให้เบิ่งทุกอันเลย อันที่สั่งมานี่เป็นสี่ชั้นจ้ะ สี่ชั้น นี่ อันนี้เป็นฝาหลัง ฝาหลัง ที่แรกว่าแม่นอิหยัง นี่เขาเอิ้นว่าฝาหลังนะจ๊ะ นี่ชั้นใส่ข้างในมัน ชั้นล็อก ชั้นล็อกมันนะเนาะ นี่อีกอันหนึ่ง แพ็คมาอย่างดีจ้ะ มีกันกระแทกข้างนอกข้างใน ถุงห่อให้พร้อม แยกชิ้นส่วน ฟ้าวหลาย มา เฮาก็มาจับเบิ่งนี่ แถบยาว แถบยาว แถบข้าง เขาเอิ้นว่าแถบข้างยาวสองอันเนี่ย แถบข้างยาวมาสองอัน ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ จืดๆ ยาวออกไป ยาวออกไป ไป ไป พื้นที่ เห็นบ่ เห็นบ่ ย้านบ่เห็น ตูดออกไปอีก ตูดไป มา เฮาสิมาตั้งตรงนี้เลย ตั้งตรงนี้ให้เบิ่งเลย อยู่ผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวจ้ะ รีวิว การรีวิวกะตามภาษาเจ้าของนี่ล่ะจ้า บ่มีสปอนเซอร์หรอก ผู้ใดอยากสปอนเซอร์ก็มาเด้อจ้ะ อันนี้เขาก็สิให้น็อตมานำ น็อตมาก็สิแบบประกอบ ได้แบบมาเบิ่งประกอบเขาว่า ปึ๊บ เขาก็วางไว้ วางไว้ แล้วก็วาง มีน็อตมาให้นำเลย น็อตเขาแถมมาให้อยู่เกินพร้อม เรียบร้อย เฮ็ดไปนำก็แนมลูกค้าไปนำ ม่วนคัก นี่ เฮ็ดเอง อุปกรณ์มีคัตเตอร์ มี เขาเอิ้นว่า ไขควงอันเดียว ควงเลย สองมือควงเลย เข้าจั่งใดล่ะ ไปซุบเข้าทางใดก่อน หัวหาง บู๊ย แนมลูกค้าไปพร้อมนะ ระแวดระวัง มีความแบบรีวิวแล้วระแวดระวังหน้าประตูนำ ย้านลูกค้าเข้า ววดวด ส่อง คราวเดียวส่อง คราวเดียวส่อง จะเป็นโรคแบบว่า ลูกค้าสิเข้ามาบ่วะ อยากให้ลูกค้ามาเด้ นี่เราจะเริ่มตั้งแล้วก็วาง วางแล้วก็ซุบ มันจะมีสกรูน้อยๆ ให้เราซุบไว้ก่อน ก่อนที่จะขันน็อตนั่นเอง เราซุบซุบซุบไว้ ร่องไม้ก็ตามร่องเลย นี่ สองมือสองเท้าช่วยกันนะจ๊ะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ สองมือสองเท้าซอยกัน นี่เสียบได้บ่วะ ได้บ่ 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 จั่งใดเอาไปพิงไว้ก่อนก็ได้วะ เดี๋ยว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  ล้มล้มล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวหามาอีกก่อน เอาเทิงหัวบ่มาค้ำก่อน พู้นความคิด คิดฉลาดแฮง เทิงหัวมาค้ำก่อนเพิ่นว่า ที่ไหนได้บ่ฮู้แล้วมันสิฟาดหัวเพิ่นนั่นเอง ได้บ่ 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 ซุบซุบซุบเข้าไป ซุบเข้าไป ซุบ ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ ได้ เป๊ะ แล้วก็กึ่งไว้ก่อนล่ะ ความคิดเจ้าของนะ กึ่งไว้ก่อน นี่รีวิวก็เร็วสุดก็ประมาณนี้ล่ะ จึ้งแล้ว เพิ่นว่าบ่แล้วจ้า มันบ่ทันได้แล้ว จึ้งแล้ว เพิ่นยังบ่แล้ว เอาชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป ก็เบิ่งหัวท้ายกลางนำเด้อ เบิ่งนำร่องไม้นำเด้อ พัชชาเอ๋ย อึบอึบ ฝาหลัง ฝาหลัง ฝาหลังใส่ บึ๊ด นี่ เรียบร้อย ตกใจเบิด ปื๊ด เข้าไป อันที่สอง ปึ๊บ ตกบ่วะ ตกบ่วะ บ่ตก อุ๊ย อุ๊ย มันมีลูกค้าเข้าบ่วะ อึบ เข้า เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งห้อง เพิ่นว่า แข็งแรงดีบ่ แข็งแรงดีบ่ ยัดแน่นๆ เด้อ ยัดแน่นๆ เด้อ พัชชา ยัดเข้าไป เออ เออ อยู่ไว้ อยู่ไว้ มือเท้าเข่าศอก คือกันกับนวดเลย ต้องซอยกัน เข้าบ่ เอ้า เอ้า คือเป็นตาหลุดแท้ เอ้า เอ้า เอาใหม่ เอาใหม่ โยกเข้าไป โยกเข้าไป ลูกค้ามาบ่วะ แนม ระแวดระวัง ชิ้นต่อมา ใส่ฝาหลังก่อน ฝาหลังก่อน ฝาหลัง ตรืดลงมา จับไว้ดีๆ เด้อ จับไว้ดีๆ เด้อ ก็เป็นมือใหม่นักรีวิว อยากรีวิว บ่มีสปอนเซอร์ก็รีวิวของเจ้าของสั่งมานี่ล่ะจ้ะ นั่น ฟาดหัวกูว่าละตัวละ จับดีๆ จับดีๆ พัชชา จับดีๆ เออ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ฟ้าวใส่ บรืด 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 ได้บ่ ได้บ่ ลง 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 ลงร่องแน่นอน นี่ ใส่เข้าไป แนม แนม พะวักพะวง แนมนำหน้าร้านจ้ะ ที่ห่วงความรู้สึกลูกค้านะ ย้านเข้ามาแบบว่า เฮ็ดเวียกอยู่ บ่เข้ามาดอก หยังประมาณนี้ เฮ็ดเวียกก็นวดได้เด้อจ้า มา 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 ร้านพิมพ์ไปเลยใน Google One Day Story นวดเพื่อสุขภาพ นำทางมาฮอดหม่องเลยจ้ะ ดีบ่ดีก็มานวดเบิ่งก่อนเด้อจ้า ถูกหรือแพงก็มานวดเบิ่งก่อนได้เลย นี่ แข็งแรงบ่วะ แข็งแรงบ่วะ เอาตูดไหม ตูดไหม บ่เข้าเลย หลุดติ หลุดติ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ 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 ตึง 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 โอ้ย ใส่ตีน ขอโทษหลายๆจ้ะ เป็นบ่สุภาพเนาะ พัชชาเนาะ ใส่เข้าไป จืด จืด อยู่ยัง อยู่ยัง อยู่ดีๆเด้อ อยู่ดีๆเด้อ ตบเข้าไป ตบเข้าไปแฮงๆ นี่ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว ปั๊บ ปั๊บ เข้าไปได้บ่ล่ะ ได้บ่ล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึกตึก ตึกตึก ปั๊บ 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 เรียบร้อย ชึ่ง แล้ว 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 แล้วจ้า แล้ว เรียบร้อย นี่ น็อต เหลือแต่น็อต ใส่น็อต แล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ขันน็อตใส่เด้อจ้า ขันมือเลยจ้า บ่มีแบบว่าสว่านไฟฟอกไฟฟ้า ขันมือ มือแดงเบิด มือแตกเบิด สองอันพุ้นเด้อจ้า อันแรก แล้วเรียบร้อย เอาขัน ขันเร็ว เร็ว เร็วกว่านั้นอีก เร็ว เร็ว ช้าแท้ ผู้เบิ่งก็ยืดเยื้อเพิ่นเด้ ฟ้าวเฮ็ด อ้าว ล้ม ล้มบ่ ใบ ชึ่ง เฮาก็สิปิดท้ายคลิปไปก่อนส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ แล้วเรียบร้อย มันก็สิประมาณนี้แหละ น่าซื้อจ้า ซื้อเลย กดเลย สั่งเลย ปั๊บ